ครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง9356เกมนะครับและตอนนี้ท่านกำลังดูกับเกม Marvel Super War Hero Rocket เย้โอเคเดินก่อน <c oughs> เป็นแคลรี่นะครับผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ Rally your defense มีอะไรกันเกิดขึ้นไม่รู้นะครับตามไม่ทัน มีโล่กระลอกนะครับล็อกเก็ตก็เหมาะกับเฮ้ยกูกำลังอธิบายอยู่ขอโทษขอโทษครับเฮ้ยเอาเยอะวอ้ววเฮ้เฮเฮ้ย a s s e m b ๋เดช ต้องระวังนะครับทุกท่านโอ้ถันว่านะครับแกมบิดเขาเท่าจริงๆอื้อย Your defense. Take down. Retreat. And I. An ally is I'll support you. Oh, I like a melo. Fake, man, time now, I'll draw their fire! Special delivery! กดดันล่างกันจังเลยครับโอ้โอ้โอ้เฟรมเลสตอกรอเลสอย่างเดียวเท่านั้นครับทุกท่าน จะได้เลทหรือเปล่าดีกว่าขึ้น Special Delivery กดดันกันขนาดนี้ Rally your defense Hey morons it's me โอเคมาโอ้ยอาก้าโอ้ย ททีีมมโอ้โหได้ซซตอยู่นะครับเกมนี้เกมนี้เขาบวกกันแบบโหดร้ายมากแคลรี่อย่างเรามันมีหน้าที่ฟาร์มนะครับผมแก๊งตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้ครับก็ได้แต่พละทีมครับตายไปโง่ คให้เจ้าละไม่ไหวว่ะเพื่อนก็โหมเอาเอาโอ้โหพวกเล่นมาเอากันในป้อมอย่างนี้ โอเคครับสกอร์ผมที่ฆ่าไปหนึ่งตายสามเอซิสสามครับผมแคลรี่แคลรี่สกอร์ดูดีเหลือเกินนะครับไม่เป็นไรรอเลดได้ครับผมโอ้โหเกิน Rally your defence. <laughs> Rampage. I'll draw their fire. Rally your defence. Retreat. Take down. Hey, morons! It's retreat me. Special delivery! Retreat. Retreat. Take down the defense. Special delivery! Some firepower! ทำใจครับทำอะไรไม่ได้เลย อับผิดครับอับเป็นระเบิดมาจริงวะเนี่ยี่เสือ <Ret reat. S 1> I'll keep up. Assemble. Yeah. Assemble. Assemble. Special delivery. Fall out yeah โอ้เอฟเฟกต์ตาการตานะครับทุกท่านมองไม่ทันเลยโอ้แต่ว่าฝั่งเขาดูยึดพื้นที่ได้นะครับยังไง เฮ้ยเอาว่ะโอ้โหนิดเดียวเสียดายมากครับไปช่วยเอาบอลแล้วกัน Hey morons it's me โอ้โหโ,หโดนสองวงโอ้โหเลยเชื่อโอ้โหทีม<โด> e เอาครับเขาบอกให้เขาบอกรวมติ๊กให้เอาผมก็เอานะผม see can the defense special delivery CAP boom need some fire it's me double KO An ally is overcome double KO Defense. Your defenses are i Look here. to claim what is mine. Rally your defense. You need some firepower. Uh yeah! huh. <laughs> Yeah. สกรอผมอยู่ที่ฆ่าไป5ตายาซิตส,สครับ <Woo. S 1> ตายค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผม,มสิ่งที่ผมต้องการคือนี้ <Auto>. Special delivery! I'll draw their fire! Retreat! Retreat! I caught him, eh? Retreat! Okay, my. i love a Victory streak! Hey, morons! It's me! weakened their defense. chiến thắng lớn. Yeah, game, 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 Double KO, triple KO, again, easy as one, two, three, looking good. Assemble, you have weakened their defense. Fall out of the top, dying weakened their defense. โอเคครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้ยหลังจากโดนตบมาด้านล่างอย่างเยอะเลยนะครับทุกท่านมาเรามาดูคะแนนโดยรวมดีว่ทีมเราเล่นดีกันนะครับสุดยอดเลย <c oughs> อ่าต่อเล่นดีมากครับผมยอดกดไลค์ <c oughs> เลย โอเคครับสกอร์คะแนนโดยรวมผมก็จบไปที่12.6นะครับสกอร์ก็คือค่าไป7ไตายห้าซิสแปดนะครับผมโอเคครับทุกท่านหากทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์ด้วยนะครับหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออาภัยไว้ณนะที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ